สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาทำเป็นวิดีโอแนะนำการเริ่มต้นเป็นยูทูบเบอร์สาย coding นะครับสายโปรแกรมเมอร์นี่แหละนะฮะก็คือการทำ coding tutorial นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือจะเป็นวิดีโอสอนการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดอะไรพวกนี้นะครับก็ตรงเนี้ยเคยมีคนถามผมหลายคนเหมือนกันนะครับว่าถ้าอยากจะทำวิดีโอสอนเขียนโปรแกรมเป็น coding tutorial อะไรแบบนี้เหมือนจารย์โอเหมือนที่พี่โอมทำอะไรเงี้ยมันจะต้องมีอุปกรณ์หรือว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมใช้อะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับเผื่อมีคนสนใจแบบอยากจะทำ YouTube ทำคลิปวิดีโอสอนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครชอบผมอยากให้ลองทำดูนะ เพราะว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถแบบสร้างตัวตนสร้างรายได้ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ที่ผมใช้ในการทำ coding tutorial นั่นเอง หรือว่าเป็นการอัดหน้าจอ screencast ในการสอนเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ โอเคครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์นะในการที่เราจะทำวิดีโอสอนนะครับแน่นอน ทีนี้มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เราจะใช้รุ่นอะไรก็ได้ เพราะว่าการอัดหน้าจอมันไม่ได้ใช้แบบสเปคอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยคือใช้ได้หมดนะครับ ถัดจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันดีให้แบบวิดีโอของเรามันดูแบบมีคุณภาพมากๆเลยนะครับ เรื่องของเสียงอะไรพวกเนี้ยก็อยากจะให้ลงทุนนิดนึงนะฮะ อย่างเช่นไมโครโฟนของผมเนี่ยเป็น Shure MV7 นะครับ ก็ซื้อมาในราคาประมาณน่าจะ 9,990 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เกือบหมื่นบาทนะครับ รวมส่งก็น่าจะเป็นหมื่นอยู่ประมาณหมื่นนี่แหละนะครับ ก็ตีไปเลขกลมๆนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะสำหรับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเริ่มต้นอะไรเงี้ย คือถ้าใครมีตังก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบเพิ่งเริ่มต้นผมก็แนะนำว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์แพงๆก็ได้นะครับสำหรับราคา 9,000 ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงอยู่ถ้าเกิดว่าแบบสำหรับน้องๆอะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อขนาดนี้ แต่ว่าซื้อแบบที่มันคุณภาพดีหน่อยนะครับ ทุกวันนี้ไมค์หูฟังหรือว่าไมค์ที่มันเป็น headset อะไรเงี้ยไมค์มันก็ดีเหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นไมค์ตัวแบบ 2-3 พันก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของคุณภาพของเสียงในการอัด coding tutorial นะครับ ผมว่าเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ เพราะว่าอย่างเช่นไมค์ตัวเนี้ยมันตัดเสียงนะครับ แต่ก่อนเคยใช้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์อะไรเงี้ย ก็คือเวลารถผ่านไปผ่านมามันก็จะได้ยินเสียงหมดเลยนะครับ ยกเว้นว่าผมอยู่ในห้องแบบเก็บเสียงอะไรเงี้ยก็เนี่ยฮะ ไอเนี้ยเป็นไมค์ dynamic นะนะครับ Shure MV7 ใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ ผมเคยทำรีวิวในช่องอยู่นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็อันนี้คือเรื่องของไมค์สำคัญมากนะ หาที่มันแบบดีๆหน่อยนะครับ ไม่เอาแบบ 200-300 อะไรเงี้ย <laughs> นะครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะ แต่ว่าคุณภาพเสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม โอเค ทีนี้ถัดจากไมโครโฟนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของจอคอมพิวเตอร์นะ คือผมเนี่ยนอกจากผมจะใช้เป็น MacBook นะฮะที่ใช้เป็นจอหลักนะครับในการแบบอัดหน้าจอทำ screencast อะไรพวกนี้ ผมจะมีอีกจอหนึ่งนะ จะเป็นจอด้านขวามือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ก็จะเป็นจอ BenQ นะ ผมจำรุ่นจำอันนี้ไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวผมขึ้นให้ก็ได้นะครับ จะเป็นจอ BenQ ขนาด 24 นิ้ว มันหมุนตั้งได้นะครับ ผมก็เคยทำวิดีโอรีวิวไว้อยู่จอนี้ ไอจอเนี่ยเพื่ออะไรก็ง่ายๆเลยครับ เอาไว้ใช้แบบดูโค้ดนะฮะ ดูข้อมูลดูอะไรต่างๆ เวลาสอน เพราะว่ามันจำไม่ได้หมดหรอกนะครับ มันก็จะต้องมีแหล่งอ้างอิงเป็น reference ให้เราเนี่ยสามารถดูได้นะครับ เวลาที่เราทำคลิปสอน ก็จะต้องมีอีกจอหนึ่งเอาไว้ดูโค้ดดูข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับถัดจากเรื่องจอนะครับก็คือเป็นเรื่องของกล้องนะฮะ กล้องตัวนี้ผมใช้เป็นน่าจะ Panasonic Lumix DMC GX 85 มั้งถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดนะ นะครับ ตัวเนี้ยก็เป็นกล้องของแฟนผมนี่แหละนะครับ แล้วก็แอบขโมยมาใช้นะครับในการแบบทำงานอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ก่อนก็ใช้เป็นกล้องแบบเว็บแคมอะไรอย่างนี้ แต่ผมรู้สึกว่ากล้องเว็บแคมมันคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยใช้เป็นกล้องแบบนี้ดีกว่า ก็เป็นกล้องดิจิตอลอะไรแบบนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถใช้เว็บแคมหรือกล้องอะไรก็ได้อะที่ทุกคนแบบชอบเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้ก็โอเคดีนะฮะหลักๆอุปกรณ์ก็มีประมาณ 4 อย่างนี่แหละนะครับที่ผมแนะนำตามนี้เลยก็คือมีคอมพิวเตอร์ มีไมค์ มีจออีกจอหนึ่งนะครับ เป็น second monitor ก็คือจออันที่ 2 แล้วก็มีกล้องแค่นี้แหละนะครับ ทีเนี้ยมาดูเรื่องของซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมที่ผมใช้ในการทำงานนะครับ มาแนะนำก่อนเลยนะครับ ก็ตรงเนี้ยถ้าใครใช้เป็น Mac OS เนี่ย ผมแนะนำว่าทุกคนสามารถใช้เป็นตัวโปรแกรมตัวนี้ได้นะ ก็คือ ScreenFlow นะฮะ ก็ ScreenFlow เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เราสามารถอัดหน้าจอแล้วก็สามารถอัดเป็นวิดีโอจากกล้องได้ด้วย คือดีมากๆนะ แล้วก็สามารถตัดต่อได้ด้วยนะครับ เนี่ยแบบครบเซตเลยนะ โปรแกรมตัวเนี้ยก็ซื้อมานะครับ น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย ScreenFlow ตัวนี้นะครับ ส่วนใครใช้เป็นWindows นะครับ จริงๆมันก็มีหลายโปรแกรมนะ อย่างเช่น Camtasia Studio อะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมเคยใช้อยู่แต่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะ ก็คือจะเป็น OBS เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ OBS ก็เคยใช้อยู่แต่ก่อนนะครับ เอาไว้อัดหน้าจออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันอัดได้อย่างเดียวนะ มันไม่สามารถที่จะแบบว่าตัดต่ออะไรได้ ก็แค่อัดวิดีโอได้อย่างเดียวนะครับ ก็เนี่ยจะมี 2 ตัวหลักๆที่ผมใช้ก็คือเป็น ScreenFlow แล้วก็ OBS นะครับผมสำหรับการอัดหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าการสตรีมมิ่งก็เวลาผมสตรีมมิ่งเนี่ยใน YouTube อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะใช้ OBS นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นโปรแกรมที่ผมใช้ในการทำภาพปก YouTube ก็จะเป็นโปรแกรมตัวนี้เลยนี่ฮะ Photoshop นะ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีครับ ก็นี่แหละนะซื้อมาเสียไปรายเดือนนะครับ ทุกโปรแกรมเดือนละประมาณพันหน่อยๆนี่แหละพันกว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดอันนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Visual Studio Code นั่นเองนะครับก็เป็นโปรแกรมยอดนิยมเลยนะครับ ที่โปรแกรมเมอร์ Developer ทั่วโลกเนี่ยใช้กันนะครับ ก็จะเป็น VS Code นั่นเองนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวคิดก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม อ๋อ สุดท้ายเลยนะครับ เกือบลืมไปเลย ก็คือการจัดไฟนะ จริงๆ จัดไฟเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นแหละ แต่ว่าถ้าคนไม่ได้แบบอยากจะโชว์หน้าโชว์อะไรก็ไม่ต้องจัดก็ได้นะครับ ถามว่าผมจัดอะไรไหมผมก็ไม่ได้จัดอะไรเลย ก็คือมีแค่ไฟข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ก่อนเคยลองจัดไฟอยู่แต่รู้สึกว่าใช้ปกติก็ได้ไม่ต้องจัดอะไรมากนะครับ ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบดีกว่า ถ้าอยากจะให้มันดูสวยดูดี มีไฟมีอะไรเงี้ยนะครับ แสงสีก็จัดไฟได้นะครับผม และก็สุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือเป้าหมายในการที่เราจะทำ coding tutorial นะครับ จริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของภาษาหรือว่าเทคโนโลยีที่เราอยากจะสอนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ fix นะว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ คือมันจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่เราสนใจนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมทำเกี่ยวกับweb development ใช่ไหมการพัฒนาเว็บ หรืออะไรเงี้ย ผมก็จะเน้นไปที่อย่างเช่นภาษา JavaScript React JS Node.js อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีอีกหลายอย่างเลยที่เราสนใจอ่ะเราก็สามารถเอามาทำเป็น tutorial ทำวิดีโอสอนคนอื่นได้นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับคำแนะนำในการเป็นยูทูบเบอร์สาย coding นะครับผมก็คือการทำ coding tutorial นั่นเองนะครับนี่แหละนะครับใครที่สนใจอยากจะเป็นยูทูบเบอร์สายนี้นะครับคือในไทยอ่ะที่ผมเห็นก็ไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่นะครับก็จะมีผมแล้วก็ช่องอื่นๆไม่กี่ช่องอะนะครับที่แบบอัพสม่ำเสมอด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะทำนะครับผมก็แนะนำนะว่าก็ลองทำดูเพราะว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แบบเราสามารถเอาไว้แบบเก็บเป็นผลงานหรือว่าพัฒนาทักษะ skill ของเราก็ได้อย่างเช่นการพูดการแบบอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยจริงๆนะในการอัดวิดีโอนะครับรวมไปถึงช่วยในเรื่องของการแบบฝึกฝนด้วยนะอย่างเช่นผมอัดวิดีโอเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาเรียนรู้เรื่องอะไรมานะครับมาอัดวิดีโอสอนเนี่ยมันเหมือนเป็นการทบทวนสิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ไปนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยจำได้ดีขึ้นด้วยนะก็คือแบบพัฒนาได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับที่กำลังอยากได้คำแนะนำนะครับในการเป็นยูทูบเบอร์สายเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับผมโอเคหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ